ไม่ได้เจอพี่แจ็คสันนานมากครับผมจนเนี่ยเพิ่งจะได้เจอกันที่งาน LV ใช่นี่มันเป็นลุคที่ผมชอบอยู่แล้วครับ
ดีมากเลยครับ
แล้วก็คือเล็งไว้ตั้งแต่ตอนที่มาดู
ใช่
<laughs> ที่สะพานแล้วครับตื่นเต้นครับพี่ตอนนั้นเริ่มหล่อขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> หลอกมันโอเคแบมเราจะมา
ครับผม
recap moment ของแบมกับ
ครับ
LV กันดีกว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำเนาะ
ได้เลยครับ ได้ครับผม
ก็จริงๆแล้วตั้งแต่แบมมา join LV Family ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
มันก็มีหลากหลาย moment ที่แบบ
อ่า
ส่วนตัวพี่เองก็จำได้เนาะ แล้วก็
ใช่ครับผมตั้งแต่แรกเลย
อยากมา bring back memories กันหน่อยนะครับ
ได้เลยครับผม
รูปนี้
อ่า <laughs> โอ้พี่แจ็คสันจำได้ครับจำได้ครับผม
ก็เป็นโชว์แรก
ชุดแรกของผมด้วยแล้วก็ของฟาเรลด้วย
ใช่แล้วก็คราวที่แล้วเราบอกไปว่าแบบว่า
ใช่ครับ
right moment right timing มากๆนะครับแล้วก็เป็น
อ่าใช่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 
launch collection แรกของ Pharrell แล้วก็ของแบม
อืม
ในการร่วมงานกับวิตองครั้งแรกด้วย
อ่าใช่ครับผมใช่
สะพานยาวมาก
สมันยาวมากใช่เมื่อวานก็เพิ่งผ่านมาครับผมใช่
ใช่แล้วก็กว่าจะเดินมาเจอกันได้นี่ moment นี้คือเกิดขึ้นยากมากนะครับเพราะอยู่คนละฝั่งของถนนเลยแต่ว่าก็น่ารักมากนะครับพี่น้องมาเจอกันอยู่ในแบรนด์เดียวกันด้วย
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับ อยู่คนละฝั่งกันใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ผมแล้วก็เป็นรูปที่แฟนคลับหลายๆคนชอบครับเพราะว่า
ครับ
หลังจากที่เราย้ายค่ายเนี่ยเป็นไม่ได้เจอพี่แจ็คสันนานมากครับผมจนเนี่ยเพิ่งจะได้เจอกันที่งาน LV ใช่
ดีมากเลยครับ อันนี้
ผมกับพี่ย่า
ก็เพิ่งผ่านมาไม่นาน
ใช่ครับผมที่ LV
The Place
The Place Bangkok ใช่ครับผม
ครับสำหรับพี่นะพี่ดีใจมากเลย Finally we have a landmark for LV
ใช่ที่ประเทศไทยครับผมใช่
ใช่ แล้วก็ชอบลุคนี้มากพี่อ่ะ
นี่มันเป็นลุคที่ผมชอบอยู่แล้วครับแล้วก็คือเล็งไว้ตั้งแต่ตอนที่มาดู
ใช่
<laughs> ที่สะพานแล้วครับ
แล้วใส่สวยมากเลยด้วยลุคนี้ครับ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม โอ้ยอันนี้เป็น
อันนี้
skinship ครั้งแรกกับ LV เลยครับผม
ก็คือสำหรับพี่นะ คือเจ๋งมาก เพราะว่า
แล้วครับผม
คือเราไม่เคยเห็นแบมแบม host after party
อ่าใช่ครับผมครับผม
มาก่อน อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลย และเป็นงานใหญ่ของ LV ที่เมืองไทยด้วย
อืมใช่ใช่ครับ
และ after party ก็คือทำหน้าที่ได้แบบสุดยอดมากๆทำไมครับ
ผม แต่จริงๆผมแอบเสียดายวันนั้นครับน่าจะเอาแบบมันกว่านี้ได้หน่อยนิดนึงครับผมตอนนี้ไหนๆก็แบบว่าได้เป็น ambassador แล้วด้วยอะไรด้วยถ้าเกิดมีอีกรอบหน้าเนี่ย
อยากทำแบบจัดเต็ม
อยากจัดเต็มครับผมเอาให้แบบว่าแบบไม่ต้องเป็น formal มากก็ได้ครับผม
เราก็ขอฝากไปถึงLV Thailand ด้วยนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็น announce ambassador ครั้งที่แล้วนะครับผมใช่
มานี้ ดีใจมากเลยอะเพราะว่าเราก็รู้นะว่าการพูดคุยมันใช้เวลานานมาก
อืม
แล้วก็มันเป็น journey ที่มีการ
ใช่ใช่ครับผม
discuss มาเป็นระยะเวลานาน
ใช่ตื่นเต้นครับพี่ตอนนั้น
อันนี้เป็นอีกรูปที่พี่ชอบมาก
<laughs> เหรอครับผมทำไม
ใช่ คือเป็นรูปที่พี่ชอบมากๆ แล้วก็
อันนี้ผมdirect เองเลยนะ
ถ่ายเองเจ๋งมากนะครับก็ถ่ายในห้องโรงแรม
<laughs> ใช่ครับ เหรอครับผม ห้องนอนผมนี่แหละใช่ครับผมตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเขาดาวน์ครับผมมาเขาดาวน์ที่ประเทศไทยพอดีแล้วหลังจากเขาดาวน์แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทาง
ฮะ
LV ได้ส่งของขวัญมาให้ผมในนาม Ambassador ครับผมซึ่งส่ง
ฮะ
Speedy ไซส์เล็ก
ใส่ 25
ไซส์25สีเขียวมาให้เป็นครั้งแรกครับผมซึ่งพอผมเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยนี่มันยังไม่ขายเลยนะเอามาให้ผมก่อนเหรอแล้วก็จะมีเกงยีนที่เป็น
เออ แล้ว
sample ครับผมไม่มีขายตอนนั้นในเอเชียครับซึ่ง
ฮะ เออ
ผมตอนนั้นผมใส่ถ่ายแบบเนี่ยแหละครับผมแล้ว
เราชอบมาก
ผมก็เลยแบบขอซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาบอกว่ามันไม่มีขายแล้วพอดีมันเอาเข้าเป็นไซส์ของผมไปเรียบร้อยแล้วผมก็เลยแบบ
ฮะ It only makes sense that it's mine
ถ้างั้นก็แบบ ถ้าเกิดคุณจะไม่มีเอาไปใช้ที่ไหนแล้วก็เอาให้ผมได้ไหมอะไรเงี้ยผมจะใส่ให้คุ้มเลยครับผมแล้วสุดท้ายเขาก็ยอมที่ให้ผมมา
<laughs> มาถึงอันนี้บ้าง
ล่าสุดแล้วครับผม
ล่าสุดเลย
เริ่มหล่อขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> หล่อมาตั้งแต่แรกเลยแต่รู้สึกว่า
<laughs>
journey ตั้งแต่เริ่มมาทำงานกับ LV ปุ๊บ hair color เป็น black and red มาตลอดเลย
มันติดกับนั่นด้วยครับผม World Tour
อัลบั้มอัลบั้ม ทัวร์คอนเซปต์
World Tour World Tour ผมจะเป็น Black and Red มาเรื่อยๆก็เลยจะเริ่มเป็น Black and Red มาตลอดครับก็คือเริ่มจากเป็นสีดำก่อน แล้วก็เป็น
ครับ
Red ทั้งหัวครับ แล้วก็เป็นดำแดงครึ่ง แล้วตอนนี้เป็นดำแดงบนล่าง
บนล่าง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรารอดูตำแหน่งต่อไปที่มันจะเกิดขึ้นกันดีกว่านะครับ
<laughs> ได้ครับผม ก็จะเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหลังจากนั้นมา
อันนี้คือแบบ
อันนี้ก็ที่เจอกับ Pharrell ใช่ครับ
finally the artistic director himself นะครับ
ได้เจอกัน
กับแบรดแอมได้เจอกันก็คือดีมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะ
<laughs> อันนี้ก็
มาอันนี้สุดท้าย
เพื่อนเจอกันครับผม
ก็คือซีซั่นที่แล้ว
ใช่ครั้งที่สองได้เจอพี่แจ็คสันครับผมใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยผมก็แบบว่าวันนี้พี่แจ็คสันก็มาด้วยครับผมแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีเพื่อนอีกสองคนที่ผมรู้จักส่วนตัวด้วยครับผม
ครับ ฮะ
ซึ่งได้ข่าวมาคนหนึ่งก็คือชื่อเดียครับผมที่อยู่ Seventeen ใช่ครับผมมยองโฮนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงก็คืออีกแบรนด์หนึ่งที่ผมเป็น
ซูมิงเฮาฮะ ฮะ
friend of ให้อยู่ก็คือ Jacob & Co ท่านประธานเขามาครับผม ซึ่งท่านประธานเขาก็แบบว่าทำ costume jewelry ให้ Pharrell มานานมากแล้วครับผม ซึ่งมันทำให้วันนี้ผมแอบตื่นเต้นขึ้นเป็น 2 เท่าครับเพราะว่า
เพราะว่าเจอหลายคนเลย
ฝั่งหนึ่ งก็คือเป็น Pharrell ของเขาเอง
ครับ
แล้วก็เป็นทาง LV เองผมอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็น
ครับ
Jacob เป็นท่านประธานเขาเองเลย ซึ่งมันทำให้แบบสมมุติถ้าเกิดผมได้อยู่ตรงกลางสองคนนี้จริงๆผมก็แอบอาจจะเกร็งนิดนึง <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
โอ้โหโปรอยู่แล้วเพราะว่าจาคอบก็เจอกันมาหลายรอบแล้ว
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามยังไงวันนี้ในพื้นที่ที่มันเป็นของLV ในรอบนี้เนี่ย
ครับ
คือผมรู้สึกได้ครับว่าครั้งนี้เนี่ยทาง LV เขาใส่ใจเรามากขึ้น
อืม
กว่าหลาย ๆ รอบที่มาผมด้วยแบบว่าเสื้อผ้าแล้วก็โอกาสใหม่ ๆ ที่เขาให้ผมในรอบนี้ครับผม
ครับแล้วก็มา touch base นิดนึง
โอเค
คราวที่แล้วกลับมาปิด
ครับผม
job ทัวร์ที่เมืองไทย
Last month ใช่ครับ
ทุกคนบอกว่าอันนี้ก็คือเป็น set bar so high
โอ้ขอบคุณมาก
ที่แบบตอนนี้ใครจะไป top อันนั้นได้นี่คือยากมากแล้วนะแล้วก็ทำเพื่อแฟนคลับจริงเพราะว่าอย่างพี่เองเนี่ยพี่ก็การไปแล้วก็ส่องดูคอมเมนต์และอะไรต่างๆ
มา ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ
ติดตามครับผม
คนบอกว่ามีห้องน้ำปุ๊บวันรุ่งขึ้นห้องน้ำรถมาเลยอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่
ก็คือ ดูแลกันแบบเต็มที่มากๆนะครับก็ congrats อีกทีหนึ่งก็คือปิด
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับ อ๋อขอบคุณมากครับใช่ครับ
job world tour ครั้งแรกของตัวเองได้อย่างยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
ใช่ครับผมครับผม
รอดูรอบต่อไป
รอบต่อไปครับผมรอบต่อไปบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ครับ แต่ว่าคือผมก็จะเอาลูกเล่นใหม่ๆมาเล่นอีกรอบนึงมันมีอยู่ในหัวครับ
ก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานของแบมด้วยนะครับว่า second half of the year จะมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างได้
มีเรื่องตื่นเต้นให้ดูกันแน่นอนนะครับ
ได้ครับผม แน่นอนครับผมได้ครับ